หาคุณหมอไหม
คุณหมอน่ารัก
ไม่เอาปิด
เอาปิดไว้ปิดไว้
โป๊ะอย่าเห็นโป๊ะ
มันจะเห็นโป๊ะ
อย่าเห็น
เห็นโป๊ะ
คอยน่ารักคอยน่าเป็นหมอนะเป็นหมอนะ
คอยน่ารัก
น่ารักนะ
คอยน่ารักนะคุณหมอ
หนูกลัว
เอากลัวอีกแล้วเหรอ ใครคอยก็เป็น
กลัวเข็มกลัวเข็ม
คุณหมอไหวคุณหมอเป็น
คุณหมอไข่
กลัวฉีดยา
ตายแล้วเป็นแม่นี่ วิทย์แล้ว อ๋อคุณหมอ
เพชร
เปลี่ยนคนแล้วเหรอ
หมอเพชรน่ารัก
หมอเพชรน่ารักไหมหมอเพชรสวยไหมดูสิ สวยหมอเพชรสวยไหมคะ สวยมากเท่าไหน
เป็นอะไรมา
คุณหมอ คุณหมอขา คุณหมอชื่ออะไรคะ
หมอเพชร
ชื่อฉีดยา โอ้ คุณหมอยังเล่าเรื่องไม่เป็นนะคะ
เล่นหมอเปลี่ยนขึ้นมาค่อย
คุณหมอ คุณหมอคะ ลูกดิฉันปวดหัวมา จะรู้เราคอยเป็นลูกมาเลย โอ๊ยตายแล้วคอย โอ้ย
ตัวดีๆนะหมอ ลูกใหญ่จังเลยเนี่ย
คุณหมอคะ คุณหมอบอกควรให้
หมอบอกมวนให้
เดี๋ยว กล้องไปทางไหนกูกล้องบ่เห็นคุณไข่ข่อยเลย
เนื้อกูไปถือ
โอ้ยมีหนูไหม
ลำปี
นี่หนูอ่ะเดี๋ยวให้ลูกตีเนี่ยโอ้ยบาดนีคอยเป็นลูกเด้บาดนี
หยุดก่อนอย่าไปขยับก่อนนะอย่าไปขยับ
พอยังลูกแม่
หมอคือว่าสนใจเลย หมอคือว่าสนใจคนไข้
คุณหมอคะ
ช่วยลูกหน่อยค่ะ ลูก
ปวดตรง
ปวดตรงคอ
โอ๊ย
ปวดตรงคอค่ะ
คุณหมอคะแม่บอกว่าให้ปวดตรงคอค่ะ
โอเค
คุณหมอจะทำยังไงคะ
อันนี้ค่ะอันนี้เป็นคนท้องแล้วแม่ปวด
เอา
แม่เป็นคุณหมอ
โอ้ จะปวดอะไรคะตรงนี้อ่ะคุณแม่คะ คุณเป็นแม่นะ
พ่อ
จ๋ามวนเลยเนาะ
ไปค่ะ ไหนดูสิ
ประวัติลูกประวัติ
ลูกไม่เป็นไข้เลย ทำไม ไหนคุณหมอว่า
ไปไหนแม่ แม่จะพาลูกไปไหน
ลูกพ่อปวดลูกแม่แม่ปวดท้องค่ะ
โอ้แม่ปวดท้องเหรอตอนนี้
แม่เป็นลูกค่ะ
โอ้ตอนนี้แม่เป็นลูกเหรอคะอ๋อแล้วจะให้ลูกไปไหนอะแม่
เห็นไหมลูกไปมีนี่ด้วย
โอ้โห คุณหมอคะ
จ้า
สนใจคนไข้หน่อยสิ
มาเลยขยับไปเลย
ขยับไปทางนี้เหรอ คนไข้ขึ้นเตียงแล้วอ่ะคุณหมอ ค่ะ คนไข้ชื่ออะไรอะคะ คุณหมอคนไข้ชื่ออะไรคะ
10 บาทเจ็บป้า
ฮะ
10 บาท
10 บาท ผมยังไม่รักษาเลย10 บาทแล้วเหรอ
เอา
เอาใจ
โอ้ my god
โอ้ my god
ใจ
ใจค่ะคุณหมอ
ก็มี เล่นเป็นให้เด็กน้อยพวกนี้ไหม
กลับบ้านแล้วค่ะคุณหมอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เออไม่ได้
ยังไม่ใส่ยาเลย
ยังไม่ใส่ยาเลย
คุณหมอสั่งยาเออจะได้กลับบ้าน
โอเค
เหนื่อยแล้วมันเที่ยงแล้วจะได้นอนแล้วค่ะ
ที่ละจะ
เอาดีได้
เอาเอาฉีดยาก่อน
ฉีดยาเหรอคะ โอ้ยคุณแม่คะปวดค่ะ
เอาทำติ๊กเกอร์แล้ว
โอ้ยปวดมากแม่
เอาใส่ติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยใส่ติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยใส่ไม่ใช่ใส่ติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยใส่ติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยใส่ติ๊กเกอร์แล้ว
อ๋อติดแล้วเหรอ โอ้ไม่น่าล่ะไม่ปวดเลย